ไปชาวบ้านพักกลางมันเดินยิงทางนะพี่แ้งอะไรแก้งอะไรนะมีเจียแก้อะกะลุมเลยเหรอลุมเบอรี่นี่เร็วจริงๆเลยเดี๋ยวมึงยิงสองเลยเหรอไอ้เลี่ยมกทีละแกงดีนะยิงสองดีดีโคดเร็วอ่ะลูเบลลี่ว่าเด็ครับโคดเร็วโคตรเร็วโคดเร็วไงโคเร็วโคเร็ว แน่แล้วนี้ยดูน้องกูแต่ละตัวตัวหนึ่งก็พอเสียงหายอีกตัวหนึ่งก็เป็นหวัดเป็นกรรมหม่วงใครร้วโอ้โหเวดีนะ่อร่อยไหมอร่อยอนะ่ะกินอะไรกินน้ำเปล่าหมดมนแน่ กินน้ำร้อเปล่าแล้วทำไมต้องต้องหายใจทางเหงือกเป็นนางเหงือกมั้งนะตระกูลอะไรนะกุ๊กกุ๊กหมองฟางฮอบหนูแปลอะไรแล้วนี่เลยเอคือโดนไล่ออกจากตระกูลฮอบไม่ใช่เป็นกุ๊กกุ๊กทำไมถึงกุ๊กกุ๊กกูอะได้คือโดนผู้ชายหลอกมาไม่ใช่เพราะว่าเพราะว่ากุ๊กกุ๊กกูอะหนูก็ไม่รู้ว่าแม่หนูตั้งอะ ใครอะแม่น้าสวัสยีค่ะมีเหนียวนี่ชื่ออะไรนะมีเหนียวแม่ชื่อเหนียวแม่ชื่อข้าวเหนียวกุ๊กูกูแม่ชื่อข้าวเหนียวต้องบอกว่าตอนแรกมันจะเป็นชื่อแกง๊งกูกูอะโอ้โหมาแตกตายแล้วทำไมมันถึงได้งโง่ขนาดนี้อ,อ้าวแหน,นมสืบกรรมพันโดยตรงเอ๊ะเข้ามาแล้วไอ้เบโลเอาดิ นี่คุยได้เลยไหมครับคุยได้เลยครับได้เลยครับคืองานร้านนะครับตอนตอนไหนนะไอรับเช้าหรือบ่ายเมื่อวานประมาณเมื่อวานช่วงดูไปบีเจครับอันอันยองอยู่ไหมครับอันยองล้วครับสักกู่นะอันยองนะมาซโยอันยองนะมาซโย วันนี้วันนี้ไม่เข้าเวรเหรออันยองไม่น่าอยู่ครับยองไปกิจกรรมครับพี่ <c oughs> เดินนะเดินนะเดี๋ยวให้<ะ> <นะ S 3> เดี๋ยวน้องด้ายฟังก่อนนะครับ <c oughs> ก็ประมาณว่าพวกผมงานร้านกันใช่ไหมครับแล้วคือผมม่ะขับไปแล้วผมเห็นว่ามีใครตลบอยู่หน้าร้านทีเนี้ยก็มีคนหนึ่งเข้ามาจะอุ้มเพื่อที่จะชุบซึ่งน้องผมเนี่ยคนเนี้ยเขาก็ไปถามว่าแบบจะชุบทาไม หรืออะไรประมาณนั้นครับแล้วก็รู้ว่าเป็นเป็นเป็นบีจีครับคนนั้นเพิ่งเพิ่งคือคือตอนได้ป้าไอ้ฟังกันได้ครับตอนตอนตอน,ตอนถึงร้านนะครับพอผมถึงร้านอนะ่ะตอนตอนนั้นศพมันอยู่แบบช่วงหน้าร้านมันเป็นร้านแลนร้านตรงแลนฟ้าครับข้างทะเลเราเราตอนนั้นเหมือนแบบปกติเวลาตีกันมันก็อยู่หน้าร้านบริเวณถนนใช่ไหมครับแล้วก็ศพมันก็กองอยู่ตรงนั้นนะครับก็เลยจะเข้าไปปนแบบเช็คของงานดาอะครับว่ามีหรือเปล่าแต่ว่า ลงรถแล้วครับแล้วก็ไม่ไม่รู้ว่าน่าจะเป็นอันยองครับไม่รู้ว่าอันยองเห็นหรือเปล่าว่าผมลงรถมาแล้วแล้วก็กำลังจะไปป้นแต่ยังไม่ทันวิ่งถึงตัวเลยครับอันยองก็ลงจากรถที่จอดรออยู่มาอุ้มศพไปอุ้มอุ้มศพของคนที่อยู่ไกลอาครับไปน่าน่าจะมาด้วยกันเพราะว่าตอนนั้นมีรถจอดแค่คันเดียวแล้วอันยองก็ก่อนที่จะลงมาอันยองนั่อันยองอาเซยที่นั่งข้างคนขับอะครับอีริชัยมาเซ อ่าอันนี้คือที่เห็นคือบีดีชุบไก่อถูกไหมครับเกตนาชุบแล้วครับแค่นี้เหรออ่าเดี๋ยวผมเรียกเจ้าตัวมาเลยดิกว่พอถามว่าแบบอันอันนี้อันนี้อุ้มอุ้มเขาไปไหนใินีชัมาเซ่เห็นเขาตายอยู่ก็เลยจะชุบโอ้ยยากอยากกินผู้บหมี่เลยวะอีริชัยมาเซ่แล้วก็ไก่อยากกินบะหมี่เลยวะอยากผมเห็นไก่อาจะชอบมีคนมาคนสองคนช่วงเช้าเองครับช่วงที่ผมงัด แบบว่าชอบเหมือนแบบเวลาผมปล่อยรองร้านที่มันมีมีสองคเชียครับชอบมันมีมันชอบมีคาเชียเหมืนแตกครับไม่รู้ว่ามาปวดคาเชียหรือเปล่าเรื่องเรื่องปวดคาเชียน่าจะไม่ปวดครับเพราะว่างัดก็โดนเหมือนกันผมก็โดนปวดตรงตอนงาคัเตอร์เสร็จเหมือนกันมันจะเป็นอย่างนี้ครับพี่ชายเจตนานี้น่าจะไม่ใช่ครับเวลางัะครับแล้วโดนแทงอ่ะพี่พี่ชายก็รู้ใช่ใช่ไหมครับว่ามันก็เสียฟีไปใช่ใช่คัเตอร์มันเสียมันเป็นอย่างนั้นครับอันนี้ไม่มี ไม่มีเจตนาที่จะไปปวนเคาเเตอร์งั้นไอ้เป็นเรื่องที่หน้าลานฟ้าก็ได้ครับเดินผมตามเจ้าตัวให้ครับเพราะว้าผมจำไม่ปิดตอนนั้นคือตอแรกครับผมเห็นว่าสลบอยู่คนเดียวแล้วสภาตอนที่ผมจะออกอะ่ะก็น่าจะมีมาเพิ่มประมาณสองสาคนนะฮัลโหลพี่พี่มาสภาเลยพี่มาสภาเลยเรื่องร่านร้านแรลนฟ้า วิลเลียม is coming วิลเลียม is coming อีลิชัยมาสิกูนี่ติดหลอเรียนขนาดี้อะทุกวันต้องโดนด่าทีกูเนี่ยโอ้สมุย เคยเห็นสำหรับไรบ้างเขาดูต้องไม่ให้น้าใส่ชุดที่พี่เซใส่เหมนั้นนะเพว่าญี่ปุ่นเลยอ่ะจริงใช่เลยอ่ะท่านโชกุนเหรอพี่ท่านโชกุนวันนั้นวันนั้นที่เล่นร้านแลนฟ้าท่านโชกุนกูบอกเลยท่านโชกุนเนี่ยชอนเนี่ยชอนเนี่ยมามาตึงเลยเลยก็คือพี่พี่โดนซิกสิกจบถูกไหมอ่าพี่มาพูดดีกว่า โคยะกุซาเน่เออยะกุซาจัตไอ้เหี้ย ดน้าวเดี๋ยวครับเจ้าตัวมาแล้วให้เจ้าตัวอธิบายแล้วปีีพเรามาจากต้นเหตุที่ไปเล่นหน้าร้านเลยก็คือตอนแรกผมไปเก็บโอเปียมกับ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 คนคุยนั่นแหละครับพีจีถูกไหมใช่พี่ไปอ่าใช่แล้วทีนี้ทีนี้น้องก็เลยโทรมาว่าแบบเออพี่อยู่ในเเมืองป็นแฟนกันซะงั้นก็เดี๋ยวก็อยู่วนเก็บโอเปียมอยู่เขาก็บอกว่าพี่มาช่วยผมัดร้านหน่อยแล้วก็ไปเล่นกับเจอซิกซิกนั่นแหละครับพอเล่นกับซิกซิกเสร็จก็ทีพวกผมก็ออก แล้วซิสก็ออกไปแล้วทีนี้ก็คือมันไม่มีคนตรงนั้นแล้วครับเมืคนคุยผมเขาเลยลงมาอุ้มผมครับแล้วทีนี้กากีนังก็มาพอดีที่รู้ก็ประมาณนี้ครับเพราะที่เหลือพี่สรุปแล้วใช่ครับครับตู้ท,ทามนก็คนละแกงเลยครับอ๋อจริงผมเคยกดเรียกหมอครับเพราะว่า มันโพรแกงกันอะเยังจะตึงไหนครับคือคือพอยต์มันค you know ือว่าโดนแกงคลี่นไหนตายเอะไโดนแกงอะไรตีตายมันไม่สำคัญหรอกครับแต่แบบว่าสมมติว่าร้านนั้นผมรู้เวลาไอ้ผู้เห็นภาพครับสมมติว่าร้านนั้นผมรู้เวลาเหมือนกันแล้วคนตึงเลยเแกยแกงหนึ่งมาตีมาหึมจ้าคุณก่อนก่อนเวลาสามสิบแล้วคุณตีกันตอนยี่ห้าแล้วตายแล้วคุณได้แฟนคุณมาชุบแล้วคุณก็มาคุมร้านใหม่แล้วคุณได้ร้านนั้นตอนนี้พวกผมก็เสียเสียผลประโยชน์สุดไหมครับ คือคือผมอะ่ะผมไม่ได้เขาลงม,มาชุบคือคือผม,มยังไม่ได้ทําอะไรเลยแต่เหมือนกับว่าที่เขาเล่าให้ผมฟังเขาบอกว่าเขาเห็นตรงนั้นไม่มีคนแล้วผมถามผมก็ถามเขาั่้แหละเขาก็เห็นตรงนั้นไม่มีคนแล้วเขาเลยแบบเออเขาคิดว่าแบบเราออกมาได้อะไรอย่างเงี้ย จะเข้าใจเขานะแต่ผมเข้าใจครับฝั่งฝั่งไกยานะผมเข้าใจฝั่งไกยานะว่าแบบมันก็โดนโดนไปแล้วอ่ะมันก็คงไม่น่ามีอะไรมั้งแต่คือสิ่งหนึ่งคือเชื่อไม่ได้คือฝั่งของไก่กินังก็คือไก่กินังมันไม่รู้อ่ะใครอย่างคนไม่รู้อ่ะจะชุบตรงนั้นเราไม่รู้หรอกว่าถ้าพูดตรงๆถ้าเป็นภาพเขาแบบตรงนั้นจะช่วยหรือว่าจะอะไรอ่านู้นออกไปเราก็ไม่รู้หรอกใครตีนี่ต้องคุมโ่นมาอยู่หน้าร้านนะแล้วไก่กินังมันถึงแถวว่ามันเห็ดนะไม่เหมาะเลยครับก็จริงมันก็ไม่ผลอุ้มชุดอืหรกงตมไท มันมองได้มันมองได้หลายมุมครับจูบ่คนละมุมมองมันได้หลายมุมมันมองได้หลายมุมใช้คำว,ว่าทามมิ่งแล้วกัน,นเรื่องนี้แจ็คไหนพร้อมก่อนครับโคตรลืมอ่ะเฮียลืมยันมีอะไรแลบเฮ้อหลังเที่ยงคืนแจ็คไหนพร้อมก่อนครับ อีริชัยมาสิอีริชัยมาสิเดี๋ยวผมขอขอขอคุยกับวีจีก่อนได้ไหมครับครับวีจีผมขอคุเนียวครอบโอ้ยผมได้สร้างปีศาจคนใหม่ขึ้นมาเขาคือเดอะบอสวิลเลียมปะวงวงกับปะวงวงไม่ใช่แต่ว่ามึงอ่ะขอ้ขอตกลงมึงน้าวครับตกลงมึงอะครับคือมึง เป็นสัญญาไว้แล้วยังไงมันผมว่าไม่ดีหรอกครับนะเพราะว่าเขามีปัญหากันไงออผมว่าไม่ดีปัญ,ญาหญญาก็คือมึงมีสัญญาอยู่แล้วมึงจะไม่งั้นมึงจะทําสัญญาตามสัญญาเพื่อกูจะให้กูล่างสัญญาขึ้นมาเพื่อเอากูอยากรู้เพื่อเพื่อล่างขึ้นมาให้กูเปลืองกระดาษเล่นเขาว้องเอาค่ากระดาษมาแผ่ไม่มผมกลัวเขามองว่าผมมันใจแบบนี้ไงนะนึกออกไหมคือแบบ เขาจะมองว่าแบบพอมันมีตีอย่างเงี้ยดูไว้ไปช่วยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างผมว่ามันดูไม่ดีนะครับมันเป็นสัญญาที่เกิดขึ้นมานานแล้วแล้วแบบนั้ว่าสมมุติเขาจะมองว่าไม่ดีเนี่ยแล้วอีกอย่างอีกอย่างหนึ่งผมกายอาเขาเป็นลูกบ้านผมด้วยนะทั้งกายอาทางบีจีเลยวะใช่ปะนุกใช่ใช่ใชผมมองว่าม,มันจะไม่ดีครับและอีกอย่างหนึ่งเขามีปัญหาจริงจริงด้วยครับมันไม่ใช่แบบการตีนกักการตีเล่นนะนางนานกาาข้าใจใช่ไหม มันมันมีปัญหามันมีปัญหาจริงไงนะเนี่ยมันแบบอารมณ์ผมว่ามันดูดูไม่ดีดูที่สัญญาเว้ยอ้าวแล้วกูเป็นคนถือสัญญาใช่ไหมล่ะไม่ดีเหรอมันกลัวภาพมันไม่ดีไงนะก็เหมือนเอาอย่างนี้เอาอย่างี้เอางี้ก็เหมือนกับว่ามึงติดนี่กูใช่ป่ะกูถือสัญญาอยู่มึงจะจ่ายกูนึ่งภาพไหมอ่าเข้าใจครับดูตต้องจ่ายใช่ป่ะครับตอนถึงเวลาที่มึงต้องมึงก็บอกว่าความอ่าอ่าอีแลปเป็นมะเร็ง กินแล้วปมาเรลงแล้วมึงจะไม่จ่ายอขะแล้วกกจผมรู้ผมรู้ผมเข้าใจผมเข้จายแต่ว่าเป็นเรื่องอื่นได้ไหมใช่ไม่ใช่เรื่องเนี้ยเป็นเรื่องอื่นได้ไหมครับอันนี้ไม่ผมกลัวแบบคนเดียวคนอื่นมันจะมองว่าผมแบบว่าผมไปช่วยกับกินยังไงตั้งแต่ที่มึงแบบเบี้ยวโถแล้วมันมีตีนามวันมันมีตีนะมึงกูถามมึงจริงเหรุการมึงเป็นคนเดียวเนี้ยคือโลกมันจะเบี้ยวเหรอหรือว่าอะไรไอ้เบี้ยนมึงไปช่วยใช่ปะสองแล้วก็สองหนึ่ง ส่งหรือสงตีอะไรีออย้ยออาวโดนร่วมแชร์ให้ชัอแล้วผมล้วตองคาแล้วันครับานาตัดสินใจเลยเอาอ่างเี้เอางีอาอ้อย่อางนี้ครับคันหนึ่งอ่ะร้อยห้าสิโลเว้มึงคือมึงคิวเลยคันหนึ่งกเกียวเลยสบายสยังไงนะฮะห้าแสนสามห้าหมื่นหาแสนสามหมื่นห้าพันเง่นชีมีอยู่สามหมื่นเอินซรห้าแสนสามืเอางอี้ผมใจก่อนหมื่นหึ่แล้วผ่อนเดือนสองพันได้ไหม ไปนอนพักไปมึงไงไอ้ฝันเลยวะไอ้เด็กก็น่าเล่นเหมือนกันนะพูดถึงอะแม่นุกอะไรอะแม่นุ๊กแต่ผมกลัวภาพมันออกมาแบบผมไปช่วยเขาไงนึกออกปะนี่คือถ้าเกิดว่าสมมติอะแก๊งมึงอะก่มคนประมาณสี่ห้าคนใช่ไหมแล้วด่าพ่อของเนี่ยอออ่าเแต่มึงเกือบมาทำสัญญากูไว้ตั้งแต่แรกอะแต่ไม่เป็นไรแต่สัญญาเนี่ยฉีกทิ้งก็เหมือนที่กับ คนเราอ่ะทาไมรักษาคำพูดก็จะเกิดเป็นคนเลยเป็นควายดีกว่าใช่นุ๊กครับนะำไม่ป้าผมแล้วนะผมพายน้าตัดสินใจให้แค่นั้นไม้กูกูไม่ตัดสินใจไม่ผมพายน้าตัดสินใจให้เพราะว่าแล้วมึงทำสัญญาอะไรไว้วะวินมาก็คือตอนนั้นนาวกูโดนแบนใช่ไหมกูโดนแบนใช่ไหมแล้วมันมีว่ากูยังไม่ได้มันแบบพูยกังนาวไว้ว่าจะเล่นกับกางีนางอีสตอรี่นึงนาวเขาก็เลยบอกว่าถ้าเราอย่างนี้เดี๋ยวกูรับสัญญาไว้ให้ตอนมึงโดนแบนว่ามึงจะเล่นกับกางีนางอีสตอรี่นึง นึกออกปะให้กูกลับไปกับกากินังสตอรี่หนึ่งประมาณนี้เออแต่ทีเนี้ยพอมันเป็นตรงเนี้ยมันคือมึงเข้าใจว่ามันเป็นมันมีปัญหากันจริงไงนึกออกไหมอ่ามันมันมันไม่ใช่กระชับมิดไงใช่ใช่แล้วเดี๋ยวพอมันกลายเป็นว่ากูมันจะกลายเป็นว่าดูไว้แหละจะเป็นช่วยกากินังนึกออกไหมภาพมันจะเป็นแบบนั้นไงกูเป็สิ่งที่กูไม่ไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยมันเป็นแบบนั้นน่าจะรอคุยกันแล้วถ้าเกิดถามว่าอยากเล่นไหมอยากกูว่างเลยช่วงเนี้ยเั็นชีว่ะ แล,แล้วมึงเขาแบบว่บาถ้าเกิดไปอย่างเดียวไม่ว่าหรอกแล้วถ้าเกิดไปแล้วเอาเนนออนไปด้วยอ่ะมึงเก็งปะแล้วถ้าเกิดไปแบบไม่เอาเนนออนไปก็ไม่ใช่อะ่ะเพาว่ามันเล่นได้ไม่สนุกอะ <laughs> ่ะเล่นไม่เต็มที่เขอาอว่าเล่นไมเต็มที่อ่ะเราประกอบ <_ H> ่าให้นักตัดสินใจให้แล้วกันครับเรื่องนี้ผม,ผมได้หมดผมได้หมดผมได้หมดผมรัตนาเลยคือมันคือมึงก็แบบมึงซีเรียสว่าเขาจะมองยังไงแต่มึงไม่ซีเรียสเลยตอนแบบมึงไปได้ขอตังค์เขาว่าเขาจะด่าพ่อึงยังไง เพเหมาะสมไหมอะไรเี้เลือกเลือกดีกว่าเลือกเลือกที่ะเียดเลือกเรื่องเงินเร yeah> ื่องใหญ่ครับตรงนี้ผมเลอกไม่รตัดสินใจให้แ่แหละแต่ตอนตอนี้นี้มัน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 จะเหมาะหรอว่าบินเพราะว่ามันใช่เปลาไม่ไม่ม่คือหนึงยังไงการกินน้ำชนะอยู่แล้วดูดูสภาพนะถูก แต่ถ้าสองหนึ่งอะไอดิไปเลยถ้าสองหนึ่งอะได้มันมันมันภาพมันอะได้อยู่แล้วแต่กูไม่อยากเลยถ้าเกิดสองหนึ่งไม่ไหวหรอกสองหนึ่งกันยังไม่ไหวหรอกมันเช่เราเอาเคี่ยมันก็ต้องฝึกอ,อีกว่าล่ะใช่นะถูกอันนี้ถูกถูกเลยครับเอางี้มึงก็บ่อยเรียลเลยบอกว่าเฮ้ย <c oughs> ถ้าเกิดว่าสองหนึ่งอะเนี่ยกูมีสัญญากูมีมีสัญญาันาดสองหนึ่งเดี๋ยนไม่ไหวไม่เชื่อเลยมันมันเหมือนมันเหมือนมันเหมือนถ้ามันมาข้ามขีดจำกัดมันไม่ครบเพิ่นสามเจ็ดคน มันเหมือนให้มันไปข้ามขีดจำกัดตัวเองอะลำพังแค่แกงเดียวพี่เป็นแกงเราอะไม่ต้องเราหรอกแต่มันเอาไว้มันชนะเอ็นทีอาร์ได้เมื่อไหร่อะมันถึงจะส่องเหนือแกงอื่นได้แต่แต่ว่ามันสู้บีจีไม่ได้แน่ใช่ผมก็ว่าบีจีเขาแข็งขึ้นผมว่าจริงอะไม่มึงดูหน้าไอ้หมวกโง่ตายมึงดูหลังกูดิไอ้เนียวนะไอ้เนี่ยมึงดูไอเกลเดิยืนยิ้มอย่างเดียววันวันหลังบอสเลี่ยมว่าไง โดยเฉยๆมันจริงน,นะโคตรเราเฮ้ยกูไม่ไหวแล้วว่ากูง่วงกูพุ่งตรงเลยกูจะไปละเดี๋ยวไปนะยังคิเรื่อนี่ก่อนยังจะได้ไปแน่ถ้าคิเรื่อนี่เสร็จผมว่าไอ้เชี่ยจริงๆอย่างวันนี้เหนื่อยจัดเลยนะเว้ยเข้าใจายอยู่วันนี้คนเข้ามาดูเต็มเลยอ่ะยังทำอะไรวันนี้ รถอะรถอ่ะอ๋นี่เปิดบ้านในห้เขาเข้ามาดูใช่เหรอถือ,อกีฬาน,น่า้ะไปได้ดีผมว่าแล้วก็ล่าสุดนี่ทำแม่ครัวทำพิซซ่าเป็นไงพิซซ่าไอ้นี่เออเขาเรียกพิซซ่าทัฟเฟิลพิซซ่าทัฟเฟิลมันก็เหมือนอันนี้ปังเหมือนพายปะที่มันพับมันกบกันแล้วนะเอ๊ยเป็นพายปะ่ะ<ท><ท>เออก็ยังน,นะครับอันนี้ผมถามได้ไหมครับว่าอยากเล่นกันกี่ร้านครับทั้งสองแข่งศบลปะสังพล สิบห้าหรอก,ก็ไม่เยอะนะจริงๆอะก็ไม่แย่นะแต่ผมว่าบนะีจีน่าจะให้กับอาล์เนก่อนเชียวผมปะ่ะเออไอ้บีนะ่าถ้าแบบสองหนึ่งนี้มันได้ปวะ ถามว่าสองหนึ Til ่งได้ไหมซึ่งเคยกินน้ำมันก็ต้องยอมไงแต่กูเชื่อว่าการกินน้ำมันยอมเราไม่รู้มันไม่ไหวเรื่องอะไรวะความผิดร่วมเนี่ยมันเป็นความผิดร่วมใช่คนทำคนความผิดร่วมมันก็ควรแยกกับรับการทำไม่ใช่ไปรุมเขาที่เถอยทุเรศนะครับน้าวเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ Yeah. All day and all night, we'd stay up. It felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake.